สวัสดีครับทุกท่านครับนะครับ เราสั่งนะครับเมล็ดกระท่อมมา ก็ สองสาม เดือนแล้วเนาะยังไม่มีเวลาว่างนะครับ วันนี้มีเวลาว่างก็เลยจะลอง มาเพาะนะครับใน ภาชนะนะครับที่เราเตรียมไว้ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากครับ มีนะครับอย่างแรกก็คือจะเป็น ซองเม็ดกระท่อมสั่งมา ซองละ ยี่สิบ บาทนะครับ ทางเพจเพจหนึ่งนะครับ ก็ลองสั่งมานะครับ ใช้เวลา สอง วันนะครับส่ง นะครับ ต่อไปก็เป็น ขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวละเอียดนะครับ ซื้อมาถุงละ ประมาณ ห้าสิบ บาทนะครับ ต่อไปก็เป็นกระบะนะครับ ถ้าท่านใดไม่มีกระบะก็ใช้กระมังนะครับ ใช้ ตะกร้านะครับ หรือว่าใช้วัสดุอะไรนะครับ ที่ว่าสามารถนะครับรองรับ ภาชนะรองรับ วัตถุดิบที่เราจะมาผสมนะครับ ก็มีดิน ส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะมีดินผสมกับแกลบกับ แล้วก็ขี้เลื่อยนะครับ ขี้เลื่อยแล้วก็ไอ้ ทรายมีทรายด้วยนะครับ แล้วก็ จะมี ขุยมะพร้าวนะครับ ส่วนประกอบก็มีแค่นี้ครับ เดี๋ยวลองมาทำกันดูนะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ ขั้นแรกก็แกะ ขุยมะพร้าวออกแล้วก็มา โรย ได้ทั้งสองอันนะครับ ใส่ความหนาประมาณ สองนิ้วเนาะ ถ้าเป็นก้อนอยู่ก็บีบขยี้นะครับ ขยี้ให้เขาละเอียดนะครับ บางทีซื้อมาแล้วมัน มีน้ำเกิดความชื้นอยู่ด้านในเนาะ เป็นก้อนแล้วก็เอามือขยำขยำ ขยี้ให้มันละเอียดนิดนึง มันแตกออกจากกัน นะครับ แล้วก็ ขยี้ขยี้นะครับ แล้วก็เกลี่ย นะครับ ให้ เสมอกับภาชนะนะครับ ทั่วบริเวณนะครับ ก็ให้อยู่ใน ระนาบระดับเดียวกันนะครับ แต่ว่า เหลือไว้สักสองนิ้วนะครับ อย่าให้ ดินหรือว่าขุยมะพร้าวด้านในสูงมาก เกินขอบนะครับ เพราะว่าเวลารดน้ำเดี๋ยวจะ กระเด็นออกหมดนะครับ เมล็ดพันธุ์ ที่เราได้มานะครับ จะกระเด็นออกหมด ต่อไปนะครับ ก็นำ เมล็ดนะครับ กระท่อม ที่เราได้มา ก็ขยี้นิดนึงครับ ขยี้ให้ ไอตัวที่เป็นเม็ดนะครับ บี้บี้นิดนึง ตัวที่เป็นเม็ดด้านในเป็น แตกออกนะครับ เพราะมันจะเป็น แข็งๆอยู่เล็กๆก็คือ เกสรเขายังเป็นก้อนนะครับ ใช้มือขยี้นะครับ ก็ได้มาสองซองนะครับ ก็ กะว่าใส่ซองละกะละมังมาเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะได้ประมาณ กี่ต้นเนาะ ถ้า เขาเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ต้องรอดูอีกประมาณ สิบถึงยี่สิบ วันนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะนะครับ นำ เมล็ดกระท่อมที่ได้เนี่ย โรยลงบนภาชนะเนาะ ก็ใช้เคาะ จากในถุงได้เลยนะครับ ก็ ปล่อย ให้เขา ค่อยๆไหลออกมานะครับ เฉลี่ยให้ทั่ว ภาชนะที่เราเตรียมไว้ นะครับ พยายามให้ ทั่วทั้งบริเวณกระถางเนาะ หมดแล้วครับ หมดซอง เสร็จแล้วก็ใช้มือ ลูดเขี่ยเบาๆครับ ให้เขา เกสรเข้าไปทั่วนะครับ ทั่วทั้งกระถาง ก็ลักษณะเหมือนกับเลียนแบบธรรมชาตินะครับ ถ้าเขาอยู่ใต้ต้น กระท่อมแล้วเกสรเขาหล่นลงมา เขาจะวางหล่นอยู่บนพื้นนะครับ พอโดนฝนโดนความชื้นมาเขาก็จะ แตก หน่อ งอกขึ้นมาเองได้นะครับ ก็เลียนแบบธรรมชาติ นะครับ ก็ทำให้ครบทั้งสองกระบะนะครับ กระบะนี้เสร็จแล้วต่อไปก็ กระบะถัดไป พอเสร็จแล้วทั้งสองกระบะ แล้วก็นำภาชนะมาวางในที่นะครับ ที่ร่มนะครับ แดดลำไรลำไรเนาะ อันนี้ก็จะครึ้มนิดนึงนะครับ ใกล้ช่วงเวลาเย็นแล้ว หลังจากนั้นก็รดน้ำนะครับ ก็พยายามใช้ฝักบัวนะครับ รดแบบเบานะครับ อันนี้เราไม่มีฝักบัวนะครับ ใช้แบบเร่งด่วนแล้วก็จะเปิดน้ำเบาๆ แล้วก็ จากสายยางแล้วก็ฉีดฝอยๆเอาแบบนี้นะครับ ใช้มือบีบ ครับ อย่าให้โดนแรงเพราะว่า เดี๋ยวเขาจะกระเด็นกระดอนออกไปข้างนอกภาชนะที่เรา เพาะไว้นะครับ ก็รดให้พอให้ชุ่มนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกกระบะหนึ่งนะครับ เราจะลองทำแบบควบแน่นก็คือเอาถุงพลาสติกมาคลุมนะครับ อันนี้จะแบบ เลียนแบบธรรมชาติเนาะ เดี๋ยวเราจะทดลองสองแบบนะครับ อีกแบบหนึ่งก็จะใช้ ทำแบบนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเอาถุงพลาสติก ใสนะครับ มาคลุมกระบะนะครับ เพื่อดูว่า อัตราการงอกนะครับ แบบ นี้นะครับกับแบบ คลุมถุง พลาสติกควบแน่นนะครับ อากาศ แบบไหนนะครับ ที่เมล็ด จะงอก แล้วก็ได้ผล ดีมากกว่ากันนะครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราก็จะไปทำอีกอันหนึ่งนะครับ แบบควบแน่นนะครับ อ่าพอดีขุยมะพร้าวเราหมดนะครับ เราก็เลยนะครับใช้วิธี เอากระถางหนึ่งนะครับ ใช้ถุงพลาสติกขนาดใหญ่นะครับ เป็นถุงไส้ในของไส้ในของปุ๋ยเคมีนะครับ จะมีนะครับ ที่เราหามาก็สามารถใช้ได้นะครับ เอามาคลุมทดลองดูครับ กระถางหนึ่งนะครับ เป็นแบบเปิดนะครับ ให้อากาศถ่ายเทได้นะครับ แบบนี้แบบหนึ่งก็คือแบบควบแน่นก็คือใช้ถุงผ้าถุงพลาสติกคลุมนะครับ ว่าทั้งสองแบบนี้นะครับ อัตราการงอกของเมล็ดกระท่อมจะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวอีก สิบ วันนะครับ เรามารีวิวกันครับว่าอัตราการงอกจะเป็นอย่างไรนะครับ สิบถึงยี่สิบ วันนะครับ ก็คอยดูแล้วจะเราจะรีวิวให้เพื่อนๆนะครับ ทุกท่านที่ติดตามดูเรื่อยๆนะครับ ว่าการเพาะเมล็ดกระท่อมแบบไหนนะครับ ที่จะอัตราการงอกจะดีกว่ากันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ